สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong นะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎกันนะคะ หงก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามากดติดตามนะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หงนะคะ ขอบคุณสำหรับเวลาที่เสียสละเขียนคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกันในการทำคลิปนะ หงก็อยากขอให้พลังงานดีๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ ย้อนกลับไปหาเพื่อนๆด้วยนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ หายจากความทุกข์แล้วก็มีความสุข มีเขาเรียกว่าอะไรอะสมหวังในความรักทุกคนนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงมากๆเลย หายไป 4-5 วันนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยกันบ้างไหมนะ คิดถึงก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ เหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะคะ มีอะไรก็มาคุยกันได้นะ ทุกคนหงคิดว่าก็คงเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนสมหวังก็มี แต่ว่ามันก็คงอาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าคนที่ไม่สมหวังเนาะ เพราะส่วนมากก็จะมีปัญหากันไปคนละรูปแบบ นะคะ สิ่งที่ หงอยากจะบอกทุกๆคนในทุกคลิปก็คืออย่าไปซีเรียสนะคะ การดูไม่ว่าจะเป็นดูดวงราศีหรือว่า Pick a Card น่ะ มันก็เป็นการสุ่มดูแบบกว้างๆนะคะ เป็นการดูแบบ general readings เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อย่าไปซีเรียส แล้วก็จับให้มั่นคั้นให้ตายว่ามันต้องเป็นของเราอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซีเรียสนะคะ ทีเนี้ย หงมองว่านะ เราต้องมองโลกตามความเป็นจริงนะคะ อย่าไปแบบ งมงายในการดูนะ ดูแค่เป็น guideline นะคะ ดูสิ่งที่มันจับต้องได้นะ พยายามดูตามความเป็นจริงนะคะ อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองมากนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราเองเนี่ยจะเสียเวลานะ แทนที่จะเอาเวลาไปทำอะไรพัฒนาอะไรตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ มันก็จะไปเสียเวลาใครที่เข้ามาแล้วคิดว่า มันไม่น่าจะใช่เนี่ยนะ ก็ อย่าไปเสียเวลานะคะ ก้าวข้ามไปเลยดีกว่านะ หงว่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราให้กำลังใจกันและกันนะ หงก็เคยผ่านตรงนั้นมาเหมือนกัน แล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาดูกัน แล้วก็มีอะไรก็เขียนคอมเมนต์คุยกันได้เนาะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎเนาะ ชาวกรกฎก็คือคนที่เกิดช่วงระหว่าง 22 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะคะ หงดูแบบตะวันตกแต่ว่าคนที่ดูแบบไทยก็เข้ามาดูได้เหมือนกันนะ ทีนี้เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะพูดมากนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะให้ชาวกรกฎในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะอ้าวเดือนนี้แหละนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องสุขภาพนะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ มันก็จะมีนะ Six of Cups นะคะ Seven of Wands King of Cups นะคะ Six of Wands Seven of Pentacles The Fool Ace of Pentacles นะคะ Seven of Swords Queen of Cups แล้วก็โอ้เป็น The Sun นะคะ The Sun มาแล้วนะ ดูเหมือนว่าชาวกรกฎนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเจออะไรหนักๆเหมือนกันนะคะต้องพยายามต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจกันนะในความสัมพันธ์นะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะ มันมีไพ่Six of Cups นะคะมันเหมือนคนที่คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ คนคนนี้เขาอาจจะมีพลังงานของคนที่เป็นคนเก่าๆของคุณหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นคนที่เคยคบกันแล้วเลิกกันไปเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนนักเรียนเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยนะคะที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์มาเป็นแฟนมาเป็นคนรักก็ได้นะ คนที่คุณคบเนี่ยเหมือนคบกันมานานมากแล้วนะคะตอนนี้เหมือนกับว่ามันกำลังทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังลงตัวมีการที่จะคอมมิตกันในเร็วๆนี้นะคะดูเหมือนตอนนี้คุณสองคนนะคะในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกำลังจะไปเที่ยวกันหรือเปล่านะเหมือนกับไปเที่ยวทางทะเลไหมคะหรือว่าจะไป เที่ยวทางน้ำอะนะอาจจะเป็น แม่น้ำก็ได้นะหรือเป็นการล่องเรือไปเที่ยวข้ามเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูเหมือนกำลังจะไปเที่ยวกันนะมีการกินมีการดื่มกันมีการฉลองกันด้วยนะคะมองอีกแง่หนึ่งก็คือคุณสองคนนะคะดูเห็นไหมคะคล้ายๆกับว่า เหมือนกับว่ามีงาน แต่งงานด้วยนะ จะมีงานแต่งงานหรือเปล่านะเหมือนกับตกลงปรงใจกันเหมือนจะมีคอมมิตเมนต์กันด้วยนะคะการแต่งงานในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกท่านทุกคนหรือว่าทุกคู่เนี่ยจะต้องแบบมีพิธีสมรสแบบว่าจัดปาร์ตี้แบบเลี้ยงฉลองนะ ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการ move เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะบางคู่ก็อาจจะไปผูกข้อไม้ข้อมือกันก็ได้นะคะเหมือนกับว่า มีการฉลองกันน่ะอย่างน้อยก็มีปาร์ตี้มีเพื่อนมากินเฮฮาสังสรรค์น่ะนะคะดูเหมือนแบบนั้นเลยนะถ้าไม่ใช่คุณสองคนก็อาจจะไปเที่ยวกันแล้วก็เหมือนกับว่าไปพักผ่อนนะคะมีไปเฮฮาปาร์ตี้ไปฟังเพลงไปสนุกสนานน่ะดูแล้วเห็นไหมคะมันมี The Fool นะคะที่ผ่านมามันค่อนข้างอึดอัดนะค่อนข้างอึดอัดพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันนะมีการไม่เข้าใจกันนะคะแต่ก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันผ่านไปได้นะคือเหมือนกับว่าตลอดรอดฝั่งแล้วก็มีการคอมมิตเมนต์นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันในเรื่องที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแอบไปทำอะไรที่ไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นว่าอาจจะเป็นเรื่องงานนะคะอาจจะเป็นเรื่องไปรับงานอะไรที่ไม่ได้บอกกันหรือว่าไปลงทุนนะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรนะคะโดยที่ไม่บอกกันนะคุณสองคนเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วก็อาจจะมีการ plan กันแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มีมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอกันแล้วก็รักกันเลยนะมันเหมือนมันเป็นคนเก่าๆมีเขาเรียกว่ามี background อะเหมือนมีแชร์ประสบการณ์เดียวกันมาด้วยนะคะอาจจะประสบการณ์ในที่ทำงานในที่เรียนหรืออาจจะ คบกันมานานอ่ะจนมีประสบการณ์ร่วมกันอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวแต่ละฝ่ายก็ได้นะคะคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าใจการรู้กันนะแต่ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตนะคะเพราะว่ามันมีการเคลียร์กัน The Sun มาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็กระจ่างหมดนะไม่ว่าจะเป็นความลับอะไรหรือการที่ไม่เข้าอกเข้าใจอะไรกันคุณสองคนก็มีการเคลียร์กันมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ไปเที่ยวกันนะเนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะของชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องความรักนี่ไม่ต้องห่วงนะสำหรับไพ่หน้าไพ่ที่เปิดอันนี้นะคะก็มันอาจจะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะแล้วแต่พลังงานที่ใครสามารถจูนเข้ามาได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงก็สามารถสคิปไปได้แล้วค่อยเข้ามาดู ของชาวกรกฎเดือนหน้าก็ได้นะคะ ดูในเรื่องของการงานเนี่ยที่ผ่านมาชาวกรกฎค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะ ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ตัวเนื้องานเองเนี่ยนะเหมือนกับว่ามันแบบ คุณต้องสะสมประสบการณ์เยอะเลยอะแล้วเหมือนกับว่าต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างเพื่อนร่วมงานก็แข่งขันกันแล้วก็มีการเมาส์กันอะไรกันนะแล้วก็ไม่บอกอะไรกันไม่บอกข้อมูลอะอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าอาจจะมีการปกปิดข้อมูลไม่อยากให้คุณรู้หรือว่าให้คุณไปทำเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะให้คุณทำด้วยตัวเองคือไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะมันเหมือนกับไม่อยากให้รู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะแต่ว่า อนาคตอันใกล้หรือว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ยนะมันเหมือนตัวคุณนะคะ มาถึงจุดที่เรียกว่าทุกคนกำลังจะยอมรับนะสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงตั้งใจทำงานไปนะคะ โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าใครๆจะมองคุณว่าเป็นยังไงแต่ว่าคุณพยายามด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะเร็วๆนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะทุกคนในที่นี้จะมองเห็นคุณค่าของคุณนะจะมองว่าโอเคคนนี้แหละเป็นคนที่แบบมีความอดทนมีความพยายามแล้วก็ ทำงานแบบพยายามพัฒนาความสามารถของตัวเองจนเป็นที่ยอมรับนะคะในอนาคตใกล้ๆเนี่ยนะเจ้านายคุณหรือว่าคนรอบตัวคุณเนี่ยเขาจะยอมรับในความสามารถของคุณนะคะคุณเองก็จะมีชื่อเสียงหมายถึงว่า ในวงงานของคุณนะคะใครๆก็เวลาพูดถึงคุณเขาก็อ๋อคนนี้เขาเก่งแบบนี้คนนี้เขาเก่งแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าคนนั้นนะมันก็เลยไปได้อะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ทุกคนยอมรับในตัวคุณยอมรับในความสามารถของคุณนะเจ้านายของคุณเขาก็แฮปปี้นะคะที่ได้คุณไปร่วมงานหรือได้คุณไปช่วยเหลือ ในเรื่องงานนะคะค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะ The Sun มานะคะอนาคตที่จะมีการปรับตำแหน่งหรือมีการ เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่ดีนะคะในเรื่องของสุขภาพนะให้ระวังเรื่องสายตานะคะอย่าจ้องมองจอนานๆให้พักสายตาบ้างนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของขาแข้งนะเดินไปก็ระวังสะดุดหกล้มนะคะอาจจะมีได้บ้างนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะสำหรับชาวกรกฎ นะคะทีนี้เราจะไปถามไพ่ดูว่า ไพ่แองเจิลนะคะอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอดูหน่อยไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวกรกฎคะ จะมีไพ่นะคะ overcome difficulties นะคะ เอาชนะอุปสรรคอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะ Hello from heaven นะคะ ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรืออาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณ หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย เขาคอยปกปักรักษาคุณนะ ไม่ว่าคุณจะมีศัตรูหรือใครที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะปกป้องนะ ไม่ให้คุณได้รับอันตรายใดๆนะคะ แล้วคุณเองก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้นะ Divine Order นะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณนะ เวลามองอะไรให้มองลึกๆนะคะ อย่าไปมองแค่ฉาบฉวยนะ คนที่เข้าหาคุณเนี่ยเขาเข้ามาเรื่องอะไรนะ มองให้ลึกว่าจุดประสงค์ที่เขาเข้ามาทำแบบนี้เพราะอะไรนะคะ อย่าไปหลงดีใจว่าเขาเข้ามาดี หรือว่าเข้ามาพูดดีเนี่ยนะ เป็นแค่แบบเขาอยากจะดีกับเรานะคะ ต้องมองให้ลึกว่าคนคนนี้เขาเข้ามาทำไมนะ เพราะปกติบางทีเขาก็ไม่อยากคุยกับเรา แต่ทำไมเขาอยู่ดีๆเขามาพูดดีกับเรา ประมาณแบบนี้นะคะ พยายามมองตามความเป็นจริง แล้วก็มองให้ลึกๆนะคะ แล้วก็ gentleness นะคะ ก็ให้พยายามนะคะ be very gentle นะ อย่าไปบังคับตัวเองนะ อย่าไปเหมือนกับ ไปเร่งตัวเองว่าเอ้ยต้องทำต้องนู่นต้องนี่ต้องไปกดดันตัวเองให้เครียดนะคะ รวมถึงคนรอบตัวด้วยนะ ไปตามเขาเรียกว่าไปตาม สบายๆอ่ะอย่าไปเร่งนะคะทำตามที่ตัวเองพอจะทำไหว ไม่งั้นน่ะมันก็จะทำให้สถานการณ์เครียดนะ แล้วตัวคุณเองก็จะเครียดนะคะ มันก็จะทำงานออกมาได้ไม่ดีนะ ก็พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำไปตามที่เราไหวอะนะ อย่าไปกดดันตัวเองมากนะคะ เพราะว่าแนวโน้มตอนนี้ก็ เป็นไปในค่อนข้างที่จะดีแล้วสำหรับชาวกรกฎนะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าลัคนาราศีอะไรที่อาจจะมีอิทธิพลนะคะ อาจจะมีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้บ้างนะ ก็จะมีนะคะ มีราศีสิงห์นะคะ มีราศีสิงห์นะ แล้วก็มีราศีเมษนะคะ มีราศีเมษ แล้วก็มี ราศีพฤษภนะคะ มีสิงห์เมษแล้วก็พฤษภนะคะ ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลหรือเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎตอนนี้นะคะ ก็สำหรับชาวกรกฎก็ต้องยินดีด้วยนะคะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในอีกข้างหน้าไม่นานนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ